มาดูขั้นตอนปลูกผมแบบ Exclusive จาก MediHair กันค่ะ ขั้นตอนแรก คุณหมอจะวาดแนวไรผมเพื่อให้ได้ผมที่ขึ้นใหม่เป็นธรรมชาติ ขั้นตอนที่ 2 คุณหมอจะประเมินกราฟตามจริง ไม่ยัดเยียด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่ 3 เลือกเส้นผมที่จะไปปลูก ขั้นตอนที่ 4 คุณหมอจะเริ่มฉีดยาชาให้กับคนไข้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เจาะกราฟผม ขั้นตอนนี้จะต้องทำอย่างเบามือที่สุดเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 6 คัดแยกกราฟผมเป็นกราฟ 1 2 3 เพื่อให้ได้กราฟที่มีคุณภาพก่อนปลูกผม ขั้นตอนที่ 7 หั่นกราฟผม เพื่อกราฟผมที่มีคุณภาพสวยงาม ไม่เป็นตุ่มคล้ายสิว ขั้นตอนที่ 8 นำกราฟมาปลูกเรียงตามแนวไรผมที่ดีไซน์ไว้ ให้ได้แนวไรผมที่แน่นสวยเป็นธรรมชาติ คุณหมอเอม ลงมือทำเองทุกเคสทุกขั้นตอน ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ผลลัพธ์หลังปลูกผมใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดที่ Medihair Clinic